สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แมนซิตี้ทีมดังจาก premierleague หมดสิทธิ์ส่งสามสตาร์ดังลงเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศศึกลูกหนังสโมสรโลกในวันศุกร์นี้ ตามกฎที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าระบุเอาไว้แมนซิตี้ประสบความสำเร็จในเกมรอบตัดเชือก โดยพวกเขากำราบอุราวะเรดไดมอนด์ได้ตามความคาดหมาย สามต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และได้เข้าไปบู๊กับฟูมิเนเซ่ที่พิชิตอัลอาลีสโมสรของอียิปต์ สองต่อศูนย์ ในนัดชิงดำในวันศุกร์นี้สำหรับเกมที่ปะทะกับอุราวะเรดเรือใบสีฟ้าไม่มีสามสตาร์อยู่ในทีมที่ส่งชื่อลงสนามทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์เควินเดบรอยและเชเรมี่โดกูเนื่องจากทั้งหมดยังบาดเจ็บแต่ถูกดึงมากับทีมที่ซาอุดิอาระเบียด้วย ต่อสถานการณ์ดังกล่าวรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมระบุว่าแมนซิตี้ไม่สามารถส่งทั้ง สาม ลงเตะกับทีมจากเมืองกาแฟได้ เนื่องจากตามกฎฟีฟ่าในสโมสรโลกบัญญัติเอาไว้ว่า หากนักเตะของทีมไหนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมรอบตัดเชือกก็จะไม่มีสิทธิ์ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ รวมทั้งไม่สามารถใส่ชื่อเป็นตัวสำรองด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เป๊ปกัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้จะไม่สามารถใช้งานฮาแลนด์เควินเดบรอยและโดกูในเกมวันศุกร์นี้ได้ แม้ทั้งหมดจะเรียกความฟิตได้ทันเวลาก็ตาม อย่างไรก็ดีคาดว่า สาม สตาร์ของเรือใบสีฟ้าไม่สามารถลงเล่นเกมวันศุกร์นี้ได้อย่างแน่นอนอยู่ก่อนแล้ว เนื่องจากเดบรอยเพิ่งกลับมาลงซ้อมหมาดๆหลังเจ็บยาวตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นจนต้องเข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ด้านฮาแลนด์พลาดการลงสนามไปแล้ว สาม เกมจากปัญหากระดูกเท้ามีรอยร้าว และเจ้าตัวเพิ่งบินไปให้จอห์นฮัตดัตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเยียวยาที่สเปน ขณะที่โดกูยังมีปัญหากล้ามเนื้อ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาทำไม Invert Fullback ถึงกำลังได้รับความนิยม หลายปีก่อนเจมี่คาร์ราเกอร์เคยพูดติดตลกเชิงเหน็บแนมถึงแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนยูไนเต็ดไว้ว่า No one want to be a Gary Neville ก็เพราะตามความรู้สึกคนส่วนใหญ่ fullback นั้นถือเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทด้อยค่าที่สุดเมื่อเทียบกับทุกๆตำแหน่ง ขณะเดียวกันก็ยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเอาคนที่มีทักษะหรือเทคนิคน้อยที่สุดมาใช้งาน เพราะว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่แค่คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงทางกราบสองข้างเท่านั้นอีกต่อไปเทรนด์ของคำว่า invert fullback กำลังมา อธิบายความหมายก็คือแบ็กจะหุบเข้ามากลางสนามทำหน้าที่ประหนึ่งมิดฟิลด์ตัวพิเศษ ยามที่ทีมได้ครอบครองบอลจะทำเกมรุก แน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งใหม่ของฟุตบอล นานมาแล้วโยฮันครัฟก็เคยใช้สูตรนี้สมัยคุมบาร์เซโลนา โดยทีมจะปรับจาก สี่ สาม สาม เป็น สาม สี่ สาม ทันทีตอนเซตเกมรุกขึ้นไป ต่อมาที่ทำให้คนเริ่มหันมามองก็สมัยที่เป๊ปกัวร์ดิโอลาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกโดยจับฟิลิปลามรับบทสำคัญในความหมายว่าฟูลแบ็กที่มากกว่าแค่ฟูลแบ็กจนได้กลายเป็นต้นแบบให้หลายต่อหลายทีมทำตาม ทุกวันนี้นับเฉพาะใน premierleague ก็มีร่วมหนึ่งใน สาม ที่ใช้ invert fullback ซึ่งไล่ได้เลยตั้งแต่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลสเปอร์อาร์เซนอลหรือว่าวูฟแฮมตันนอกเหนือจาก premierleague ก็ยังมีลีกล่างอย่างแชมเปี้ยนชิพไปถึงลีกทูก็มีไม่น้อยเลยที่ก้าวตามรอยของไอเดียเป๊ปกัวร์ดิโอลามันก็มีเหตุผลว่าทำไมต้อง invert fullback ข้อแรกในแง่ของเกมรุกนั้นก็จะมีตัวเพิ่มให้ช่วยครองบอลได้ดีขึ้น มีกองกลางมากขึ้นอีกตัวที่ช่วยต่อบอลกับเชื่อมเกม เหนืออย่างอื่นใดตัวพิเศษนี้อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลก็ทำงานเหมือนควอเตอร์แบ็กในอเมริกันฟุตบอลคอยเปิดบอลจากกลางสนามเข้าไปในจุดอันตราย ส่วนข้อ สอง ในแง่ของการป้องกันนั้น ถ้าปกติแล้วก็จะเหลือแค่ สาม คนเท่านั้น ในกรณีที่ทีมโดนโต้กลับ นั่นคือเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนกับมิดฟิลด์ตัวรับอีกคน พอเป็น invert fullback ก็จะกลายมีตัวเพิ่มมากลายเป็น สี่ คนทันที เรื่องนี้เอนโซ มาเรสกาโค้ชเลสเตอร์ทีมจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันได้บอกเอาไว้ว่ามันช่วยให้ balance การเล่นดีขึ้นขณะเดียวกันก็ทำให้มิติของการเล่นหลากหลายขึ้นด้วยก่อนหน้านี้เป๊ป กัวร์ดิโอลาใช้โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมายืนตอนที่ทั้งคู่ร่วมงานกันที่แมนซิตี้กระนั้นจินตนาการของเป๊ปนั้นกว้างไกลไร้ขอบเขตซีซั่นที่แล้วที่พาทีมกวาดสามแชมป์ได้ด้วยการดันเอากองหลังตัวกลางอย่างสโตนบ้างอาคันชีบ้างขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวพิเศษเพราะแท็กติกฟุตบอลนั้นยืดหยุ่นกันได้เสมอนับจากออกสตาร์ทซีซั่นมาก็เห็นว่าแอนปอสเตโคกูได้คิดข้ามไปอีกขั้นด้วยการมี inverted full back ถึงสองคนโดยทั้งเปโดรปอโรกับเดสตินีอูโดกี้ต่างหุบเข้ากลางข้อนี้ต่างจากทีมอื่นที่มีแค่คนเดียวมายืนตรงกลางหน้าที่ของทั้งสองคนก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างปอโรก็จะคล้ายเทนเป็นตัวเชื่อมเกมกับคอยเปิดบอลสั้นกับยาวส่วนอูโดกี้นั้นจะไปเป็นตัวป่วนแผงหลังฝ่ายตรงข้ามเพื่อเปิดช่องว่างขึ้นมาคำถามก็คือ inverted full back ช่วยให้ทีมที่ใช้มีผลงานดีขึ้นจริงหรือไม่ข้อนี้ก็คงตอบไม่ได้ว่าทุกทีมจะมีเส้นกราฟพุ่งสูงขึ้นก็อยู่ที่ตัวนักเตะเลยว่าจะเข้าใจกับมีคุณสมบัติแค่ไหนกรณีนั้นตัวอย่างเช่นลิเวอร์พูลก็ชัดเจนว่าณตั้งแต่เอาเทนขยับเข้ากลางตอนทีมเปิดเกมรุกก็พบฟอร์มที่ทำให้เดอะคอปทั่วล่าได้ยิ้มชื่นมื่นกันบ่อยขึ้นมีอีกสถิติที่สะท้อนออกมาว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดนคู่แข่งทะลุช่องตรงกลางน้อยลงกว่าเดิมพอใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็น inverted full back จากที่เคยมีค่าเฉลี่ย สองจุดสาม ต่อเกมก็ลดลงเหลืออยู่ที่แตะ หนึ่งจุดสี่ ต่อเกมเท่านั้นเกมรุกหลากหลายขึ้นเกมรับก็แน่นอนขึ้นนั่นเองทำไมถึงกำลังติดเทรนด์มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้กำลังพยายามปาดหน้าเอซีมิลานเพื่อดึงตัวมาติยาโปโปวิชกองกลางดาวรุ่งจากเซอร์เบียมาร่วมทัพตามรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีสังกัดปาร์ติซานเบลเกรด ยู สิบเก้า กำลังจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในเดือนมกราคมนี้หลังสัญญาของเขากำลังจะหมดอายุอย่างเป็นทางการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ล่าสุดมีรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนักเตะเผยว่าแมนซิตี้กำลังพูดคุยกับโปโปวิชโดยนักเตะได้เข้ามาชมเกมที่เชเวนาเชเวดาเปิดบ้านพ่ายแมนซิตี้ สองต่อสาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยด้านมิลานได้มีการพูดคุยกับทางโปโปวิชตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งนี้มาติยาโปโปวิชเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวาตำแหน่งหลักของเขาก็คือกองกลางตัวรุกส่วนตำแหน่งรองที่สามารถเล่นได้ก็คือปีกซ้ายและกองหน้าตัวเป้ามากันที่ประเด็นข่าวต่อมาอาร์แซน เวนเกอร์ยืนยันรูปแบบใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกจะเป็นเรื่องที่ดีต่อวงการฟุตบอลโดยรวมพร้อมบอกว่าทุกวันนี้สวัสดิภาพของนักเตะดีขึ้นเยอะแล้วอาร์แซน เวนเกอร์ประธานหน่วยงานพัฒนากีฬาฟุตบอลทั่วโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่ากล่าวปกป้องรูปแบบใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกโดยบอกว่ามันจะช่วยส่งผลดีต่อพัฒนาการของวงการฟุตบอลทั่วโลกได้ฟีฟ่าเพิ่งประกาศว่าศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแบบใหม่นั้นจะแข่งกันทุกๆ สี่ ปี เริ่มจากปี สองพันยี่สิบห้า และมันจะมีการเพิ่มทีมเป็น สามสิบสอง ทีมด้วย โดยจะเริ่มจากรอบแบ่งกลุ่มจำนวน แปด กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม แล้วต่อด้วยรอบน็อกเอาท์หรือก็คือจะเหมือนกับศึกฟุตบอลโลกในช่วงที่ผ่านๆมา แต่หลายคนมองว่ามันทำให้นักเตะต้องเหนื่อยเกินไป โดยอาร์แซน เวนเกอร์ได้เผยเอาไว้ว่า หลายสโมสรจะได้รับผลกระทบที่ดีมากๆ เพราะมันจะช่วยเพิ่มทรัพยากรให้กับสโมสรต่างๆทั่วโลก เพื่อที่พวกเขาจะได้พัฒนาและลงเล่นได้อย่างสูสี ในยุโรปนะเราโชคดีที่มีทรัพยากรเยอะตั้งแต่แรก แต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำให้ฟุตบอลมันมีสภาพที่ดีทั่วทั้งโลก และนี่จะเป็นการสร้างโอกาสให้ทีมในทวีปอื่นๆมีความก้าวหน้าได้ และมันจะทำให้นักเตะหลายคนทั่วโลกมีโอกาสลงเล่นในระดับสูงสุดมากขึ้น ผมยอมรับว่าปฏิทินการแข่งขันมันยุ่งเหยิงพอตัว แต่นี่เป็นรายการที่จะจัดกันในทุกๆ สี่ ปี และแน่นอนว่ามันต้องเคารพต่อช่วงเวลาพักระหว่างทัวร์นาเมนต์กลับหลังจากนั้นด้วย สวัสดิภาพของนักเตะในช่วง ยี่สิบ ปีมานี้มันดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน เมื่อคุณพิจารณาถึงการป้องกันอาการบาดเจ็บ การทำงานเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย โภชนาการและความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ มันไม่แย่เหมือนกับแต่ก่อน นอกจากนี้ วี เอ อาร์ ก็ช่วยปกป้องนักเตะมากขึ้นด้วย บรรดานักเตะรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถรอดจากการเข้าสกัดที่แย่ที่จะทำให้คนอื่นเกิดอาการบาดเจ็บได้อีกต่อไป ดังนั้นโดยรวมแล้วในเรื่องสวัสดิภาพมันถือว่ามีพัฒนาการอย่างมาก และเราก็อยากให้มีความก้าวหน้าแบบนั้นต่อไป อาร์แซน เวนเกอร์กล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ